ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 542034 ล่าง 20 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานเข้ามากันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆ กับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของครับอาจารย์ทวีครับผม ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับแนวทางครับผม ของท่านอาจารย์ครับผม ครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ ท่านอาจารย์นี่วิ่งมา 8 กับ 6 ครับ ก็หลุดไปครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ก็ครับผม หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดนี้ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ หรือว่าบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ เข้ามากันแล้วก็อดใจรอเนาะครับเนาะ เบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีไปนำกันครับผม ครับ เป็นสำนักใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง ครับ พี่น้องพลาดเดี๋ยวเสียโอกาสครับผม ครับ ในงวดนี้ครับผม ตัวเลขแนวทางปู่ให้มาก็ถือว่ามีแต่ตัวเด็ดๆ กันพอสมควรเนาะครับเนาะ ครับ จะมีตัวใดกันบ้างครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันกับบ่าวแหลมกันเลยครับผม ขออนุญาตครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับผม วันจันทร์ที่ 11 เดือนกันยายน 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวี ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังครับ หลวงพี่เนาะครับเนาะ หรือว่าอาจารย์ทวีครับผม ครับ ที่กรุณาครับ ตัวเลขแนวทางครับผม ให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับผม ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันครับผม ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูด 7 กับ 8 ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะครับท่านอาจารย์เพิ่นก็เด่นมาให้ครับ เด่น 7 ครับผมรอง 8 นะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้องที่ครับชื่นชอบสายวิ่งสายรูดกันนะครับเนาะกับบ่ควรพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับผมครับสำนักที่ใหญ่โอกาสพลาดก็มีน้อยนะครับเนาะครับบ่ควรพลาดกับตัวเลขของอาจารย์เพิ่นกลับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ71 73 79 80 81 87 ครับสำหรับตัวเลข 3 ตัวครับพี่น้อง 073 079 980 ครับสำหรับตัวเลข 4 ตัวนะครับเนาะขออนุญาตครับผมเหลือเลข 3 ตัวอีกคู่หนึ่ง979 ครับผมครับเลข 4 ตัวครับพี่น้อง 1073 2980 ครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นๆกันนะครับเนาะ ครับซึ่งงวดนี้ ครับตัวเลขก็ถือว่าบ่หลายหางครับพี่น้องครับมี6หางนะครับเนาะครับตัวเด่นๆคู่แรกก็71 81 79ครับสำหรับตัวเลข3ตัวครับท่านอาจารย์เพิ่นกะเด่นมาให้เนาะครับเนาะ9 7 9ครับ979ครับพี่น้อง ตัวเลขต้องขออนุญาตนิดหนึ่งเด้อพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นส่งมาให้เลข979ครับต้องเบิ่งซอยกันเด้อครับผมตอนแรกนึกว่ามันเขียนผิดครับ อาจารย์เพิ่นเขียน979อันนี้ก็979ตกลงนี่ แสดงว่าตัวเลขนี้ จะผิดอยู่ตัวหนึ่งครับผมอ้าวบ่ได้ผิดพี่น้องครับผู้ผิดมันบ่าวแหลม <laughs> ต้องขอประทานอภัยครับผมขยายใหญ่หลายเสียเด้อพี่น้อง ครับอันนี้979เด้อพี่น้องขอประทานอภัยครับผมพ่อแล้วพี่น้องผู้เขียนผิด มันจะของนะครับเนาะ อันนี้เก่าเด้อพี่น้องครับผม979ครับ สำหรับตัว นี่เป็นเลข3ตัวได้ครับผมเป็น39นะครับเนาะครับ3ข้างหน้า ครับผม3979ครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเลขตัวเด่นนะครับเนาะของเลข4ตัว อันนี้คือเลข3ตัวครับผมตัวเด่นครับผม979ด้วยพี่น้อง ครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผมสำหรับความผิดพลาดนี่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอีหลีพี่น้องครับกับบ่าวแหลม ครับขออนุญาต ให้ไล่ไว้ให้เนาะครับเนาะให้มันชัดเจนกัน ครับพี่น้องขออนุญาตอีกเทื่อครับผมครับกล้องบ่สามารถซูมให้เห็นหมดได้ ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่นะครับเนาะ ครับ สามารถแคปหน้าจอกันได้แล้วครับผม ครับ สามารถมองเห็นเลขที่นะครับเนาะ คือวันที่ครับพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์ทวีก็ขอฝากเอาไว้อีกหนึ่งสำนักครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านไหนที่แคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมครับผม ครับ เอาไปเทียบเคียงกันเนาะครับเนาะ ครับ หาเลขวิ่งเด่นๆ กัน แล้วก็เลขจับคู่ครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ครับผม ครับ ขอให้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับ เข้าปังๆ ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมได้โชคได้หมานกัน ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผม ครับ จะบ่ได้พลาดนะครับเนาะ กับคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ในวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 กับเลขลาวพัฒนาครับ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม